ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดือนนี้ก็คือเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงประโยชน์ของปณิธานนะครับ แล้วก็มีปณิธานเพิ่มอีกสองอย่างคือปณิธานส่วนตัวนะครับ
可以说我要念弥勒真经回向，回向功德给爸爸妈妈。
ข้อที่เก้าเราอาจจะตั้งว่าจะสวดเหมือนจะสวดมีเรื่องจะ
或是念桃园明正经回向给我们的家庭儿女平安。
หรือจะสวดมีเรื่องจะชีอุทิศให้กับคนในครอบครัว
所以我们崇德人人人十个愿。
ฉะนั้นชาวถงเต๋อทุกคนต้องมีคนละสิบปณิธาน
来，你们都不要讲话，翻译就好啊。我再念一次，你用手比一下就好。人人今天都有十个愿。
อ่าทุกคนไม่ต้องพูดตามนะครับฟังคนแปลก็พอทุกคนต้องมีสิบปณิธานหักนิ้วตามได้
度一个人，
อ่าข้อที่หนึ่งชวนคนหนึ่งคนรับธรรมะ
带一个人开法会，
พาหนึ่งคนบรรลุธรรมะ
成全一位上研究班，
ส่งเสริมหนึ่งคนเข้าชั้นเรียน
啊不，成全一位信口，
ส่งเสริมหนึ่งคนปณิธานกินเจ
印一本善书，
พิมพ์ธรรมะหนึ่งเล่ม
帮助到量力帮助道场建设费用。
ช่วยเหลือแต่ทำตามควรแต่กำลัง
第七个，有家庭的设家产。
มีมีมีครัวเรือนให้ตั้งเป็นสถานทางครัวเรือน
第八个，我们点传讲师坛主能够设公坛的设公坛。
อ่าเตียนซื้อเจียงซื้อฐานสู่ควรตั้งหนึ่งสถานทางส่วนรวม
第九愿、第十愿都是个人愿，
ข้อที่เก้าข้อที่สิบเป็นปณิธานส่วนตัว
所以这叫做人崇德人人十个愿。
สิ่งนี้จะเรียกว่าชาวสงฆ์เต๋อต้องมีคนละสิบปณิธาน
这十个月来改变，来度化众生。
สิบปณิธานมาฉุกช่วยเวไนยสัตว์
所以大家现在跟着我做了啊，注意来，什么叫做愿力？
ตามนะครับ
ครับ ตรงนี้ก็คืออ่าเตียนซื่อเมตตานะครับ ตอนนี้ให้เราตั้งปณิธานช่วยคนนะครับ มีปณิธานสองข้อที่เป็นปณิธานส่วนตัวนะครับ คือตรงเนี้ยมันก็จะคล่องตัวขึ้น เพราะว่าปกติอะหลายคนสมัยก่อนนะครับผู้น้อยชวนคนตั้งปณิธานเนี่ยเขาก็บอกเขาตั้งเยอะแล้วอะคือปณิธานสิบกับปณิธานสิบข้อที่เตียนซื้อเมตตาให้ตั้งใหม่เนี่ยมันคนละอย่างกันนะครับ มันไม่ใช่อย่างเดียวกัน ไม่ได้ซ้ำซ้อนกันนะครับ คือตรงเนี้ยเราจะมาพูดถึงประโยชน์ของการตั้งปณิธาน แต่ตรงที่ ที่แปดข้อปณิธานที่ที่ ที่ใช้กันส่วนใหญ่อะที่เป็นภาคที่ว่าต้องทำทุกคนอะ ก็ตรงนั้นก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ตรงนี้เราก็จะมาพูดถึงปณิธานส่วนตัว ปณิธานส่วนตัวเนี่ยประโยชน์ของปณิธานส่วนตัวเนี่ยแล้วแต่ว่าเรามองดูแล้วว่า เราถนัดจะตั้งปณิธานข้อไหน ที่ผู้น้อย ที่ทดลองตั้งปณิธานดูก็คือ ปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยคือสมัยที่ปี สองพันสิบห้า เนี่ยมีพระโพธิสัตว์เนี่ย ให้กราบพันกราบตั้งปณิธานหนึ่งข้อ ผู้น้อยก็ลองทำมาตลอดนะครับมันได้ผลครับวันนี้ก็จะมาเสนอให้อาวุโสทุกท่านพิจารณาว่าเออ เรามาร่วมใจกันตั้งปณิธานต้านภัยพิบัติกันอีกข้อหนึ่งดีไหมเป็นปณิธานส่วนตัว เพราะว่า ตรงนี้เบื้องบนเมตตาให้ ถ้าเราตั้งปณิธานส่วนตัวแล้วนะครับเราจะสามารถเอา เอา กิเลสกรรมวิบากเนี่ยออกจากชะตาชีวิตของเราได้ เพราะพระอาจารย์บอกว่าถึงเรารับธรรมะแล้วเนี่ย เราก็ยังมีชะตาชีวิตเนี่ยคุมอยู่นะครับชะตาชีวิตก็คือเนี่ยกิเลสกรรมวิบากเนี่ยเราต้องเอาออกจะเอาออกยังไงอ่ะ มันก็ต้องใช้วิธีใช้เครื่องมือคือสถานธรรมเนี่ยเป็นเครื่องมือ เราก็ไปขอ ขอสถานธรรมอาวุโสในสถานธรรมขอตั้งปณิธาน ส่วนตัวที่ เสียนซื้อเมตตาให้เราตั้งเนี่ย คือมหาอภัยทานแล้วพอตั้งเสร็จไอ้กิเลสกรรมวิบากก็จะหายไปนะครับ แล้วเราก็จะไม่เป็นไม่เป็นเจ้าหนี้ใครอีกแล้ว พอถ้ามันมาเข้าวงจรเนี้ย เราเจ้าหนี้มาใช้หนี้เราเราก็ไม่เป็นเจ้าหนี้เขา แล้วเราให้อภัยเขาก่อนเขาก็ให้อภัยเราทีหลัง มันก็จะเป็นวงจรที่ว่าให้ซึ่งกันและกัน มันก็จะจบในชาติเดียวเป็นวิธีการที่ แบบฉับพลันนะครับ คือเรา เราอย่าคิดถึงไกลจนเกินไปเราคิดใกล้ๆว่าที่เรามาพบกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาลูกหลานญาติเพื่อนฝูงหรือญาติธรรมกันเนี่ยที่มารับธรรมะเนี่ย ทุกคนล้วนแต่เกี่ยวกรรมกันนะครับถ้าเกี่ยวกรรมกันเราทำในกลุ่มเนี้ย กลุ่มชาวธรรมทั้งหมดพร้อมกับญาติของชาวธรรมเนี่ย บรรพบุรุษเจ็ดชั้นลูกหลานเก้าชั่วคนเนี่ยคือเข้าโครงการปณิธานส่วนตัวมหาอภัยทานเนี่ย มันก็จะมันก็จะ ล้างหนี้ ล้างหนี้เวรซึ่งกันและกันเนี่ยเอ่อ หมดในชาติเดียวแบบฉับพลันเลย ตรงนี้ขอย้ำนะครับเฉพาะผู้ที่เข้าโครงการนะครับและก็ผู้ที่เราเราเป็นสะพานบุญให้เขา เป็นสะพานบุญให้เขายังไงคือเอาชื่อนามสกุลเข้ามา มาถวายแทนนะครับเนี่ยตรงเนี้ย คือถึงจะถึงจะหมดซึ่งกันและกัน ไม่แน่นะครับเรารับธรรมะเนี่ย ปีละแสนฝากคนเวลานี้ก็เป็นอาจจะถึงห้าล้านสิบล้านแล้วก็ได้ ถ้าเราสามารถชวนทั้งหมดเนี่ยเอาชื่อเขามาเนี่ย เวลาเนี้ย คือปริศนาพระอาจารย์มาให้ถันจู่อย่าดูเบาปล่อยปละละเลยสามใบคำขอเนี่ย ใบคำขอผูกบุญสัมพันธ์กับพระอาจารย์เนี่ย เราสามารถส่งไปให้คนที่รับธรรมะแล้วหายไปในแต่ละปีเนี่ยเป็นแสนคนนะครับ การทำการดำเนินธรรม เนี่ยเราต้องช่วยคนอีก ในในในแต่ละปีเนี่ยเป็นแสนคนที่เขารับธรรมะโดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร แต่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรผู้ที่รู้เรื่องก็จึงทำให้เขาได้ไง ที่ผู้น้อยเปรียบเหมือนคลิปก่อนนะ ก็ตั้งคาแคร์ไว้ล้างรถอ่ะบางคนน่ะตอนนี้เข้าสู่สังคมสูงอายุล้างไม่ไหว ก็เอาไปคาแคร์คาแคร์ก็ล้างให้ อย่างเรารับธรรมะแล้วใช่ไหม มีคนที่ไม่ได้บำเพ็ญธรรมเนี่ยเป็นแสนคนนะแต่ละปีอ่ะ แต่เราก็ช่วยคนกลุ่มเนี้ยได้ด้วยด้วยพิธีกรรมเนี้ยคือเราตั้งปณิธานส่วนตัวให้เขา เอ่อมันจะชัดเจนฝ่าเราอธิษฐานจิตนะครับอธิษฐานจิตแผ่บุญ แผ่อะไรอย่างนั้นอ่ะไอ้ตรงนั้นมันมันมันก็ได้แต่ เอ่อก็อันนี้ก็ไม่ก้าวล่วงนะครับแต่เรามาพูดถึงส่วนที่เราจะทำเนี่ย ของเราเนี่ยจะชัดเจนเพราะเรามีชื่อนามสกุลของเขาอยู่ไงแล้วเรามีเครื่องมือคือใบคำขอเนี่ยสื่อไปหาเขาได้เปรียบเหมือน เหมือนเอ่อเราโทรศัพท์ไปหาใครเนี่ยเรารู้หมายเลขเขาไงเราก็โทรไปได้เพราะเครื่องโทรศัพท์ในโลกนี้มีเป็นล้านล้านเครื่อง แต่ มันจะเข้าเฉพาะเครื่องที่ที่เรามีเอ่อเลขก็เหมือน เหมือนชื่อญาติธรรมที่รับธรรมะแล้วหายไปเนี่ย เราก็สามารถไป ทำบุญให้เขาได้โดยการที่ว่าใช้ปณิธานส่วนตัวเนี่ยสองข้อ ข้อแรกเราตั้งปณิธานมหาอภัยทานใช่ไหมข้อที่สองเราอาจจะตั้งว่าทำบุญให้ญาติธรรมที่ หายไปไม่ได้กลับมาสถานธรรมเนี่ย เราอาจจะเอาชื่อเขามา แล้วก็ ทำบุญให้เขาสิบบาท ต่อหนึ่งคนแล้วก็ถวายชื่อให้เขา ให้เขาได้มีโอกาสร่วม ดำเนินธรรมโดยทางอ้อมนะครับเพราะยุคเนี่ยมันมีทั้งทางตรงและทางอ้อม มีทั้งแบบ ฉับพลันมีทั้งแบบเชื่องช้าคือเราก็ต้องแยกให้ให้ให้ได้นะครับ คือเหมือนกับที่คลิปก่อนที่ผู้น้อยบอกว่า ในจังหวัดของเราบ้านของเราเนี่ยมันไม่มีไฟฟ้าหรอกไฟฟ้ามาจากโรงไฟฟ้ามันส่งมา มันก็เหมือนไอ้ กิเลสกรรมวิบากเนี่ยจริงๆในขันธ์ห้าเราเนี่ยยังไม่มีหรอกแต่เขาส่งมามันก็เลยมี มันมีแล้วเราก็เอาออกได้แต่เราต้องมีเครื่องมือนะครับเนี่ยฟ้าเบื้องบนเมตตาส่งปณิธานส่วนตัวเนี่ยให้มาเอาออกได้เนี่ย เวลาเนี้ย ชัดเจนมากแล้วอะ คือหมายถึงว่า ถ้าเราอยากจะให้ทุกคนบำเพ็ญธรรมแบบง่ายๆอ่ะก็คือต้องเอากิเลสกรรมวิบากออกให้เขาเขาจะได้ไม่หนักไง แล้วใน ฮาวเจ้าลิ่งอ่ะพระแม่องค์ธรรมยังบอกว่า ให้ทุกคนได้เข้าถึงอภัยทานอโหสิกรรมอ่ะ ถึงจะกลับคืนเบื้องบนได้เพราะว่าตอนเนี้ย ได้เปิดโอกาสให้ทุกคนมาทวงหนี้กันมาทวงหนี้กันมันก็ต้อง ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไกล่เกลี่ยว่า จะเอาแบบเดิม คือหมายถึงว่าฟันต่อฟันตาต่อตาทำอย่างไรได้อย่างนั้นน่ะ ตรงนั้นมันใช้กันนานมากต้องใช้กันเป็น หลายชาติ มีแบบใหม่ คือแบบเอ่อ เอ่อที่พระอาจารย์มาให้ที่ซือจุนให้ขวัญวิญญาณเนี่ยมหาอภัยทานเนี่ยถ้าตั้งปณิธานตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะลบล้างหนี้ซึ่งกันและกันหมดเลยไม่มีเหลือเลยนะครับเพราะว่าต่างคนต่างให้ไงเรายกตัวอย่างอย่าง อย่าง เวลาเราไปพูดที่ชั้นเรียนอ่ะเราบอกว่า เราเราให้คนอ่ะเอามือมาจับกัน ก็เหมือนเกี่ยวกรรมกันอ่ะพอให้ต่างคนต่างปล่อย แล้วก็กลับไปมันปล่อยได้ครับมันไม่ใช่ปล่อยไม่ได้แต่ตรงเนี้ยมันเป็นของใหม่ อาจจะใหม่ที่ว่าอาวุโสอาจจะไม่เคยได้ยิน อาวุโสบางท่านก็เคยได้ยินฉะนั้น โครงการนี้ดีมากๆเลยนะครับเราก็ ไปส่งเสริมให้คนทำ คนที่เราไปส่งเสริมน่ะเขาอาจจะเป็นเจ้าหนี้เราก็ได้ แล้วก็เป็นเจ้าหนี้ของญาติธรรม ของเราก็ได้ของบรรพบุรุษลูกหลานเราก็ได้ เมื่อเขาได้เข้าโครงการพอเขาให้อภัย ผลพลอยได้จากทั้งหมดอะ มันก็ได้ที่ได้แก่ทุกคน ปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยมันแปลกที่ว่าตัวเราทำแต่ผู้อื่นได้นะครับแล้วผู้อื่นทำเราจึงได้เขาเรียกว่าให้ซึ่งกันและกัน ผู้อื่นให้เราได้เราให้ผู้อื่นได้ เอ่อ ไม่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 ใช่ว่าเอ่อ เอ่อใครใครทำใครได้ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่าแบบนั้นมันก็เป็นเรื่องเอ่อแบบแบบเก่าอะมันไม่ใช่ไม่ใช่แบบใหม่แต่ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างอีกนะ มันมีมีภาพด้วย เอ่อ มีภาพเดี๋ยวจะให้ดูภาพนะครับว่า ว่ามันเป็นยังไง ที่ว่าเออ ถ้าช่วยกันแล้วอ่ะมันก็จะดี ก็เดี๋ยวขอเวลานิดหน่อยนะครับกำลัง กำลังเลื่อนหาอยู่ตอนนี้ ภาพไปอยู่ตรงไหน มาแล้วครับภาพนี้ คือตรงนี้ช้อนมันยาวนะครับ ช้อนยาวแล้วก็ ช้อนยาวก็ไปตักอาหาร ก็แย่งกันตัก ตักแล้วก็เอา เอากินก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าช้อนมันยาวช้อนมันไม่สามารถจะถึงไง ก็แย่งกัน ตอนหลังเนี่ย เขาก็คิดได้ คนอื่นก็ตักให้เรากินเราก็ตักให้คนอื่นกินเนี่ยมันก็จึงทำได้ คือให้ซึ่งกันและกันน่ะเนี่ย การให้ซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็ดีแบบนี้นะครับ คือแบบว่า ก็เหมือนการตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย ให้ซึ่งกันและกันน่ะจึงได้และได้มากด้วย เอ่ออย่าไปถ่อมตนว่าเออสมัยก่อนทำไมไม่มีใครทำมาตรงเนี้ยพระอาจารย์มาให้ไม่ใช่ผู้น้อยทำไม่ใช่โครงการของผู้น้อยนะครับพระอาจารย์มาให้ เพราะว่าสมัยก่อนพุทธองค์บอกว่าการเป็นหนี้ หมายถึงหนี้สินเวรกรรมเป็นทุกข์อย่างยิ่งไง มันก็ยังสมัยก่อนยังไม่ถึงเวลาปกโปดเนี่ย ก็แก้ไม่ได้หลายคนก็ยังเอาหลายๆคำพูดมาบอก กับผู้น้อยว่าโอ้เขาแก้กันไม่ได้แล้วคุณจะมาแก้ยังไงผู้น้อยแค่เป็นสะพานบุญนะครับผู้น้อยไม่ใช่คนแก้ผู้น้อยจะขออาวุโสร่วมมือร่วมใจกันเนี่ย คือมาแก้เขาว่าแก้ด้วยปณิธานเนี่ยปณิธานเนี่ยมันแก้ได้เพราะมันเป็นเครื่องมือไงเออครับ ตอนเนี้ย เราสามารถล้างหนี้ให้ทุกคน เพราะว่า ทุกคนที่เป็นหนี้อ่ะเมื่อเจ้าหนี้ไม่มีใช่ไหมลูกหนี้ก็จะไม่ไม่มีโดยอัตโนมัติอ่ะ เหมือนพระอาจารย์บอกคนผิดอยู่ในใจถ้าถ้าเราไม่มีใจอาฆาตพยาบาทคนผิดก็ไม่มีก็จะหายไปไง ที่ว่าหนึ่งคนให้หมื่นคนได้เนี่ย ตรงนี้ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับขอเชิญอาวุโสทุกท่านเข้าโครงการมหาอภัยทานนะครับลบล้างหนี้ซึ่งกันและกันผลพลอยได้ก็คือโลกสันติภาพภัยพิบัติลดลง เป็นทางที่เสริมนะครับคือของเก่าก็ยังทำแต่ตรงนี้เป็นทางเสริมอ่ะเหมือนปณิธานอ่ะ เรามีแปดข้อแล้วเราก็มีเสริมปณิธานส่วนตัวอีกสองข้อ ตรงเนี้ยช่วยเผยแพร่นะครับ ครับขอบคุณอาวุโสทุกท่านครับหากพูดไม่ชัดเจนผิดพลาดขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยอาวุโสให้อภัยขอบคุณครับสวัสดีครับ